สวัสดีค่ะพ่อแม่ค่ะพบกับช่องกูไก่ลำพูน Official นะคะ ตอนนี้ถึงหน้างานแล้วนะคะ บรรยากาศข้างหลังบ่ค่อยเอื้ออำนวยปานใดค่ะ เต็นท์หมู่หนูอยู่พู้นค่ะพ่อแม่ค่ะ อยู่ไกลหลังเวที แต่ว่าหนูกำลังจะออกไปหาอะไรกิน ไม่ออกไปซื้อได้กินบ่ ออกไปซื้อได้กินปะ ตอนนี้ ไปบ่ เร็วๆ มันเป็นอีหยังเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวค่อยกลับมาเรียงใหม่ไปหา ดูอะไรไหม
ฉันนั่งอยู่ไกลอยู่มื้อนี้
ขอบคุณค่ะ
ไลฟ์สดติ
โอเค
นี่ค่ะพ่อแม่ค่ะ กำลังจะไปซื้ออะไรกินนะคะกับวันใหม่ บรรยากาศใต้เวทีดีที่ใต้เวทีมันเป็นปูนค่ะ ก็ยังดีที่ว่ามีปูนให้เฮาย่าง ยามขึ้นเวที
สวัสดีนะคะ พ่อแม่ทางช่อง พี่กุ๊กไก่
ทันถ่ายคลิปด้วยฉันบ่ได้ไลฟ์สด
นั่นล่ะ
แต่ว่าส่วนหนึ่งก็จะอยู่ข้างบนฟัง
เขาปีนไปบ่
เอามันออกไม่ได้เหรอออมซาสิมาปีนอีหยัง
ออกได้
เขาได้ใส่
ออกได้ใส่พอ
นี่ ถ่ายรถประยุทธ์เลย
ส่วนหนึ่งก็จะอยู่ฝั่งนี้ค่ะ ดีเลย อยู่ในศาลาค่ะ แต่ว่าก็บ่ไกลส่ำทางหมู่หนูดอกค่ะ แต่ว่าหมู่หนูเต้นนำก็เลย
เขาเรียกกินข้าว
กินข้าวไหนคะ ก็ได้อยู่ในโฮมแท้ค่ะ โอ้ยแม่เขาตื่นไป เอาเลยเอาเลยได้ยังกิน ได้ยังกินนั่น เอาเลยค่ะแม่ ก็ได้อยู่ในโฮมแท้
มาเวลาพี่ตาดารามาไทยเอา มาไทยเอาพี่ตาดารา ยอดวิวตัวกันสิขึ้นพุดพุดวันพุดวัน
ใส่ดารากินข้าวกับหยัง
ไอ้มาไทยเอาสิ
พอดีค่ะ อันนี้พ่อกันชัยนะคะ
เอาเด้อก่อนเด้อ
เรากินแล้วนี่
เอาเอิญมากินอีหยังน้ำนี่ ไปซื้อได้กินกันไอ้แซ่กินจนเบิดหรอแม่
กินปลาหมึกแม่โอ้โห ปลาหมึกอยู่หนาแม่มเลยนี่ เอา
ไปซื้อได้กินกันค่ะ วันมายางมาใส่ละบุ อันนี้ก็ดีค่ะ เพราะว่ามันเป็น เป็นหยังเอาเขา มันได้อยู่เทิงอันนี้ แต่ว่ารถลังหมู่หนูบัดอยู่ฝั่งพูนค่ะบัดนี้พ่อแม่ค่ะ หมู่หนูก็เลยต้องได้อยู่ฝั่งนั้น เอาวันใหม่ย่างฮอดไสแล้วล่ะ
ไป
<laughs> หากันบ่พ้อ
เอายี่กุกไปใส่
เอาสิได้กินไสย่างเข้าไปเบิ่ง
เด้นี่อยู่ข้าง
อย่าพาย่างไกลเด้อ
เอาก็มันอยู่หม่องนี้ก็หาแต่หม่องของกิน
ซื้อแบบเล็กๆพอเพราะว่าฝากหญิงซื้ออันนั้นแล้ว
อิหยัง
KFC
เอา
KFC ประมาณ30 บาทนี่ล่ะ ปูสาดเต็มแล้วค่ะพ่อแม่ค่ะ ใครที่อยู่ใกล้ก็มาให้กำลังใจกันได้นะคะ นี่ค่ะหน้าเวที ว่าหันมันยี่มีนเว้าหยอกหนูตื่นเบิดค่ะว่าฉากใหม่สาวน้อยมันตรงกับประตูโค้งพอดี
คือเป็นจั่งซั้นสิวะ มันฉากใหม่เพิ่นนั่น
เป็นประตูออกแม่นบ่
โอ้ยตกแล้ว
นี่ค่ะ
แต่อยู่ไว้นะคะเราจะไปหาของกิน
กำลังไป คนมึงจะคนตมเด้อขี้ตมเด้อ
ต้มต้ม
ข้าจะเบิ่งกล้องอ่ะ
หรือว่าน้องไม้ขออนุญาตลงไลฟ์เพราะว่าน้องไม้ต้องสแกน ขออนุญาตลงไลฟ์แป๊บนึงนะคะ
โอ้ไม่ได้ขี้ตมแท้ นี่แหละค่ะเจ้าสิได้อิหยังกินค่ะพ่อแม่แม่ค่ะเขาเจ้าบ่ทันได้ต่อไฟหรือเปล่านี่ มันไม่ได้กินหยังนี่
แล้วก็พาภูเก็ต
คือหลายพ่อแท้
เอา พอเพิ่นให้มาตอนบ่มีตังค์
อ๋อ
เหลือตังค์12 บาทในบัญชี
โอ้โห
อีหลี
หลายเวอร์มาก
เอาอีหลีเดี๋ยวให้เบิ่งบ่เชื่อแล้วข้อยเหลือเงินติดตัวอยู่20 บาท เข้าไปลงเซเว่นนำหมู่เลย
แต่รู้ตัวเย่รถเย่บ่ได้จอดเซเว่น
เอาบ่
อืม
รถเรื่อยหยังก็รถเฮาอยู่นำกันแม่นบ่
เอาติ
เออ เฮาขึ้นรถนำกัน
อ๋อฉันคือบ่ฮู้เมื่อซั่น
บ๊ายบายนะคะพ่อแม่แม่
รถเย่แล้วเนาะ
รถใหญ่
กินหยังไปกินอยู่เต็นท์นำฉันบ่ เบิ่งก่อนว่าจะกินหยัง อุ้ยกินข้าวกับข้าวกะเพราดีกว่า ดีไหมวะ
ไม่รู้
แต่ก็อยากกิน
พี่กูเดินดูก่อน
คุณนายวันใหม่มาหาแนวกินค่ะพ่อแม่แม่ค่ะ นี่เดอันนี้วันใหม่มากินข้าวค่ะค่ะ
เดี๋ยวห้อง
เจ้าอีหยังหนูวะจั่งซี้ก็เอิ้นแนวกิน กัดแตกปูโปะ เขาเจ้าคือว่าร้านเครื่องสำอางมาขาย โอ้ยเห็นไก่ทอดแล้ว ไม่ได้กินหรอกเพราะว่าฝากหญิงๆซื้อแล้ว เอามันเขาเจ้าคือขายปลาหมึกหลายแต่วะ
เอา
ปลาหมึกแห้งแหม
นี่หนูสิกินไก่นี่ก่อน
เอาไปซื้อ
เดี๋ยวเบิ่ง เบิ่ง นี่ ตอนแรกเหลือตังค์อยู่ซ้ำนี่ล่ะ นี่ เหลือตังค์อยู่ซ้ำนี่ในบัญชีอ่ะ
เหรอเขามีหลายบัญชีหรือเปล่า มันไม่ว่ามีเงินผู้ใดสิมีเนาะ มันไม่ว่ามีเงินผู้ใดสิมี ข้างนอกมีอะไร มีอะไรไหมแม่ ไปซื้อข้าวดีกว่า ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรอ่ะ พาทัวร์หน้างานค่ะพ่อแม่แม่ค่ะ ไม่พี่รออยู่นี่เด้อ อยู่กับอีหลาวันใหม่คือเก่าล่ะค่ะ เทิงตีเทิงด่าเทิงฆ่าอยู่นำกันคือเก่า เทิงหยอกกันเทิงแล่น คันบ่เห็นกันก็ทักหาเดะค่ะ เสพติด อยู่กับวันใหม่ ไม่รู้ว่าหนูจะกินอะไรอ่ะ หนูย่างกลับไปกลับมาหนูก็บ่ทันได้ได้ อั่น แนวกินคือเก่าอยู่
มึงซื้อมาเนี่ยมึงเนี่ย
บ่รู้ว่าสิซื้อหยัง
ข้างนอก
ไปดูไป
อยากได้
อยากได้หยัง โอ๊ย ใหญ่พอแรง พ่อพ่อแม่แม่คะ คลิปนี้หนูก็ขออนุญาต จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วหนูจะมาถ่ายบรรยากาศข้างหลังให้ดูใหม่นะคะ หนูขออนุญาตพาน้องไปซื้อแนวกินก่อนค่ะ กับน้องวันใหม่ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ